เอาโอเคครับวันนี้อยู่เกม onepiece bounty rush อยู่กับนัทมาสซอยเยสเหมือนเดิมครับคนดู ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็จะมาทำการเติมนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ เติม เติมอะไรเนาะเติมโซโร่นะครับอ่าอย่างที่ผมเคยสัญญาไว้ เกมได้แจกตัวละครที่เราต้องการ ฉะนั้นเราก็แค่อุดหนุนเกมกลับไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ ที่ผมเอ่อได้ทำการสุ่มเอ่อ roronoazoro ไปจำได้ไหมนั่นแหละครับ อ่าโอเคนะครับ ผมก็ได้อ่ะจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับอ่ะ คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปสุ่มโซโลที่แล้วเนาะนี่ซื้อแล้วนะครับผม เป็นการซื้อ อันแรกของเป็นการซื้อเป็นการเสียตังค์ครั้งแรกในไอดีผมเลยนะเออโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เป็นอะไรอย่างไรเอ้ย login อันนี้จะ login ครบไหมเนี่ยไม่น่าครบละ login โอเคช่างมันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีภารกิจอะไรบ้างนะครับ ภารกิจอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้สนใจเราจะสนใจแค่ภารกิจที่แจกเศษเนาะ เล่น league battle โอ้ชิลมากครับได้สองร้อยเศษ เล่น league battle แปดครั้ง อ่าโอเคต้องเล่นให้ครบแปดครั้งใช้เศษ ใช้ไตรสหสหสมโลกธาตุ ใช้ไตรสหัสสหา มหาสสโลกธาตุอ่าประมาณนั้น ผมว่าจะอ่านผิดว่ะแม่งยากซะเหลือเกิน อ่ะประมาณนี้แล้วกันอ้าวมันเจ๊แค่นี้เลยเหรอ แค่นี้เลยเหรอแล้วมันทำไมไม่เห็นครบสี่ร้อยเลยอะ ยังไงวะผมงงว่ะ แล้วมันไม่เห็นครบสี่ร้อยอ๋อ เล่น league battle แปดครั้งครั้งละ มันจะแจกให้ครั้งละโอ้โหเยอะอยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกเป็นคลิปสั้นๆก็คือเอ่อแจกโซโล อ่ะแล้วพาไปดู sub มากดีกว่าเดี๋ยวมันจะจบเร็วไป นะครับอ่ะพามาดู sub กันดีกว่านี่ sub ตอนนี้เราอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะครับโอเค ในอนาในอนาคตเนี่ยผมจะทำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเลยนะครับคือเราจะเอาสุดเลยนะสีแดงเราจะแบบขั้นสุดนะครับแต่ กว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยคงจะอีกนานเนาะเป็นการเกริ่นถึงอนาคตนะครับ ในใจจริงๆแล้วเนี่ยผมมาต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะครับนะเนี่ยต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะครับอ่า เจ้าตัวฮัตจังเนี่ย อ่าผมต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วเอารอนี้ออกครับต้องเป็นรอบุกนะครับตรงนี้ต้องเป็นรอบุกถล่มโอริงาชิมะนะครับ อ่าแต่ว่า ทำไงได้เนาะมันไม่ยอมออกให้ผมสักทีครับมันเลยต้องเล่นเป็นแบบนี้ไปแล้วครับใช่ ต้องเล่นเป็นแบบนี้หรือไม่แน่ผมก็อาจจะเล่นแบบนี้ไอ้เหี้ยกบก็ยังอยู่ แต่ไม่ได้เอาฮัตจังมาใส่แต่ก็ช่วงนี้ก็เอาฮัตจังมาใส่ให้มันครบเจ็ดแท็กไปก่อนเนาะ ในอนาคตถ้าได้รอบุกก็คงต้องเอารอบุกมาแทนใส่ตรงรอนี้ รอนี้ผมก็เลยยังไม่ได้อัพนะยังไม่กล้ากดอัพเนี่ยเพราะว่าถ้าในอนาคตเนี่ย เอ่อได้รอบุกเนี่ยก็คงต้องอัพรอบุกเข้าใจไหมล่ะก็เลยเออตอนนี้ก็เลยเออปล่อยสมตัวรอตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ก็ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซับของเราก็คลิปนี้ก็ มาเติมไอโซโลที่นี่ให้ดูเฉยๆเป็นคลิปแบบ สั้นๆนะกัน <laughs> สั้นแบบสั้นมากอ่ะให้ดูซับหาให้ดูการพัฒนานิดเล็กน้อยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคก็ ครั้งนี้เราก็ได้โซโลไปนะครับสามตัวภายใน สองพันแปดร้อย เพชรนะครับ ประมาณนั้นก็ เพชรเราจากเกือบ สี่พัน อ่ะเหลือแค่นี้โอ้โห เสียไปเยอะนะ เสียไปตั้ง สองพันแปดร้อย ก็ไม่ใช่น้อยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ เป็นการเติม Roronoa Zoro นะครับครับครับผมผมครับ เป็นการอุดหนุนเกมคืนนะครับ ก็คลิปนี้เหมือนเป็นการอุดหนุนเกมคืนที่เกมมันให้ตัวที่เราชอบมาประมาณนั้นครับ โอเคไปละบุยบุย อ่าโอเคครับผมก็ได้ทำการไปวิ่งเอ่อ quest โซโลเนาะวิ่ง quest เศษโซโลเนาะเศษโซโลเศษโซโลเฮียหลายวันแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้มา สักทีก็เนี่ยประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูนี่ คือแบบโคตรชิลนะภารกิจคือชิลมากเลยนะภารกิจเอาเซโซโลที่ว่าเราเติมมาเออ ชิลมากครับเนี่ย สองร้อยเศษแล้ว โอเคเป็นเจ็ดสิบสาม มาอีก เห็นไหม มันได้ง่ายมากๆ โอเค ก็ ก็ใครที่จะทำซับแดงนะผมแนะนำว่าเติมนะครับผมว่าโอเคนะจะจัดเลย ผมว่าควรจัดนะ มันดีอยู่นะอันไหนที่บอกว่าดีก็ดีนะ ใครที่แบบเผื่อแบบหาคนแบบประเภทเดียวกันนี่แป๊บเดียวก็ เวลแปดสิบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปได้ต่อมั้งเนี่ยนิดนึง ก็ยังดีแปดสิบเอ็ดแล้วเป็น อ่ะแปดสิบเอ็ด โอเคนะครับก็ อยากได้ตัวสีดาวโง่เป็นเวลแปดสิบก็ถือว่าแจ๋วนะใครทำซับแดงก็ ก็อันนี้เนาะถือว่าแจ๋วแล้วอย่าเพิ่งดราม่านะผมก็ยังไม่ทันได้กดอัพอะไรมากมายเนาะเออมันยังไม่ทันหนึ่งไอดีผมยังไม่ทันพังหรอกเชื่อผมดิ เออมันยังผมยังไม่ได้อัพอะไรมากมายเลยเห็นไหมผมก็ยังไม่ได้อัพเลยนะ ก็เก็บไว้ก่อน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าผมมองว่ามันดีจริงๆนะก็แนะนำว่าให้เติมนะครับคิดคิดว่าดีจริงๆอันไหนดีก็บอกดีเนาะ โอเคแล้วเรายังสามารถสุ่ม คือผมสุ่มหนวดขาวอีกประมาณหกร้อยผมก็ได้หนวดขาวแล้วนะครับได้การันตีหนวดขาวแล้วเนาะเนี่ยสุ่มตรงเนี้ยอีกหกร้อยเพชร ก็จะได้หนวดขาวแต่ผมยังทำใจสุ่มไม่ได้เนาะถ้าสุ่มหกร้อยใช่ไหม เพชรเราแม่งก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่วะเพชรเราจะเหลือประมาณห้าร้อยอ่ะโอ้แม่งดองมาตั้งนานเหลือห้าร้อยผมยังทำใจไม่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยสุ่มแต่ยังไงก็สุ่มแน่นอนนะครับเราจะได้หนวดขาวแน่นอนโอเคบุยบุย